สวัสดีค่ะ มาวันนี้มาเข้าครัวทำอาหารกลางวันกินกันนะคะ วันนี้เราจะทำอะไรกัน วันนี้เราจะทำแกงกะหรี่ไก่ค่ะ แล้วเอาไปกินกับขนมจีนหรือว่ากินกับข้าว ก็มารอดูแล้วก็ว่าหน้าตามันจะออกมายังไงนะคะ
ค่ะ ตอนนี้หัวหอมที่เราผัดกับน้ำมันก็ได้ที่แล้วนะคะ
ผัดหัวหอม ไว้กับน้ำมันค่ะ
ใส่มะเขือเทศที่สับไว้ลงไปค่ะ
ผัดจน หอมแล้วก็ดูว่ามัน
เหลืองพอดีนะคะ
ค่ะ ตอนนี้หัวหอมที่เราผัดกับน้ำมันก็ได้ที่แล้วนะคะ
ใส่มะเขือเทศที่สับไว้ลงไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ผัดให้เข้ากัน ค่ะ พอหัวหอมกับมะเขือเทศสุกดีนะคะ ก็เอา ขมิ้นแล้วก็ผง ตะไคร้อะค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะคะ พริกแกงเหลือง ผัดค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ พอผัดเครื่องหอมได้ที่แล้วนะคะ เข้ากันดีแล้วก็ใส่ไก่ลงเลยค่ะ คนค่ะ คน คนให้เข้ากัน คนให้ไก่ เข้ากับเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลลงไปค่ะ หวานน้อยหวานมากแล้วแต่ตามใจคนทานนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ใช้กะทิ1กระป๋องค่ะ แล้วก็ เราก็จะคนให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็รอจน กะทิเดือด แล้วเราค่อยมาใส่ มันกันนะคะ พอไก่สุกได้ที่กะทิเดือดดีแล้วนะคะ ก็ใส่หัวมันลงไปค่ะ หัวมันที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็มาชิมกันอีกสักพักหนึ่งนะคะ สุกแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลย